ตุนมากพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยต์ได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับข้อมูล Acheron นะครับตัวละครที่คุณควรจะเปิดนะครับผม Acheron เนี่ยพูดกันง่ายๆก่อนนะครับในข้อมูลที่แอดจะเอามาพูดในวันนี้คือข้อมูลในเซิร์ฟ test beta นะครับผมแต่ว่าแอดมองว่ามันใกล้จะเข้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลต่อไปนี้น่าจะ final แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยซึ่งถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวแอดจะพิมพ์ข้อความไว้ที่ข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวไปแก้กันอีกทีนึงในคลิปของ Acheron ถัดไปแล้วกันนะครับผมตัวของ Acheron เนี่ยจะไม่เหมือนตัวละครอื่นอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ Acheron ไม่ใช้ค่ารีพลังงานนะครับตัว ulti ของ Acheron เนี่ยไม่ใช้ค่าพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเก็บ ulti ของ Acheron เนี่ย จะเก็บได้จากการเก็บ stat ตัวเองนะครับ ทีนี้นะครับ Acheron เนี่ย จะเล่นยังไงเราจะเป็นจะต้องมาดูที่พรสวรรค์ก่อนนะครับพรสวรรค์เนี่ยบอกว่าเมื่อฝันมาลายถึงเก้าหน่วยครับผม Acheron จะสามารถเปิดใช้ท่าไม้ตายได้ อ่ะทีนี้เอ้ยแล้วไอ้ฝันมาลายเนี่ยเก็บยังไงนะครับคือ Acheron เนี่ยจะทำสถานะสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือ ฝันมาลายที่เอาไว้เก็บ stack และเปิดใช้ ultimate สองก็คือผนึกสีชาติอันเนี้ยจะเป็น debuff ใส่ศัตรู ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะเก็บพร้อมกันเก็บได้ยังไงบ้างนะครับวิธีแรกนะครับผมคือให้ Acheron ออกการโจมตีปกติอันนี้จะแปะผนึกสีชาติที่ศัตรูหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็ตัวของ Acheron เนี่ยจะได้ฝันมาลายหนึ่งชั้นนะครับแบบที่สองก็คือใช้ skill ต่อสู้นะครับใส่ศัตรูนะครับอ่าตัวของ Acheron เนี่ยจะแปะ ผนึกสีชาติเนี่ยสองชั้นแก่ศัตรูแล้วตัวของ Acheron เนี่ยจะเพิ่มฝันมาลายสองขั้นให้กับตัวเอง นะครับนี่คือวิธีการเก็บถามว่ามีวิธีการเก็บแบบอื่นไหมมีนะครับ หนึ่งก็คือ ตัวละครฝั่งเรานะครับทำสถานะ debuff ใส่ monster อ่ะฟังให้ดีนะตัวละครฝั่งเราทำสถานะ debuff ใส่ monster ตัวไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ Acheron นะครับผมอันเนี้ยจะไม่รวมการโจมตีของ Acheron แล้วนะ ที่ไม่ใช่ Acheron ยกตัวอย่างเช่นเปล่าถือไลโคนลูก้า ตีไปปุ๊บติดเอฟเฟกต์ของไลโคนลูก้าที่ลดพลังป้องกัน นับว่าเป็น debuff Acheron จะได้ฝันมาลายหนึ่งหน่วย นะครับ และจะเพิ่มผนึกสีชาติให้กับ monster ด้วย หนึ่ง ชั้นนะครับ ถามว่าผนึกสีชาติเนี่ยจะเพิ่มตัวไหน จะเน้นที่บอสก่อนอ่าถ้าเกิดว่ามันมีหลายตัวนะครับ ตัวตัวของ Acheron เนี่ยจะเน้นการเพิ่มผนึกสีชาติที่บอสก่อน อ่าอันนี้เข้าใจตรงกัน นะครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เปล่านะครับ อ่าใส่และโคลูก้าตีปกติเสร็จปุ๊บ Acheron ได้ฝันมาลายหนึ่งหน่วย คุณกด ulti ของเปล่าที่ลดพลังป้องกันหมู่อีกครั้งหนึ่งปึ้ง Acheron จะได้อีกหนึ่งหน่วย นะครับ Acheron จะนับอย่างนี้นะครับ จะนับ action ละหนึ่งเท่านั้นนะครับ action ละหนึ่งนะแสดงว่า action พิเศษอ่ะมันก็จะนับด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าในจังหวะนั้นเนี่ยคุณสามารถทำให้ตัวลบล้างตัวอื่นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่แปะ debuff ได้จะเป็นลบล้างนะครับ ลบล้างตัวอื่นเนี่ย ตีปกติแล้วกด ulti ได้นะครับ ถ้า ulti ของตัวลบล้างตัวนั้นมีสถานะด้วยนะครับ สามารถทำสถานะ debuff ได้ จะแปะฝันมาลายเพิ่มให้กับ Acheron หนึ่งหน่วย เมื่อฝันมาลายครบ เก้า หน่วยเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ฝันมาลายเนี่ยพอครบ เก้า หน่วย จะสามารถกด ulti ได้ครับ ในขณะที่คุณกด ulti เนี่ยค่าความต้านทานทุกประเภทของศัตรูจะลดลง แอดบอกก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น debuff อะไรก็ตามที่ Acheron ทำ ติดเสมอนะครับ ติดเสมอนะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้อัตราการสร้างสถานะนะครับ ติดแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และ ตัว ulti ของ Acheron ครับ จะไม่สนจุดอ่อน นึกออกไหมจะไม่สนจุดอ่อน แสดงว่า Acheron เนี่ยจะเบรกได้ทุกธาตุนั่นเองนะครับ ในตอนที่ Acheron กด ulti นะครับผม แล้วทีนี้ทุกครั้งที่ Acheron ใช้ ulti เนี่ย stat ผลึกสีชาตินะครับ คุณจำผลึกสีชาติที่แปะที่ monster ได้ไหม จะลดลงทุกครั้งที่ ulti ฟาดนะครับ ถามว่าลดลงเท่าไหร่ ลดลง สาม ขั้นต่อ หนึ่ง การโจมตีนะครับ ulti เนี่ยจะปล่อยการโจมตี สี่ ครั้งนะครับผม ผนึกสีชาติเนี่ยทุกครั้งที่ ulti นะครับจะลดลงไป สาม หน่วยถูกไหม เมื่อผนึกสีชาติหายไป สาม หน่วยเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผนึกสีชาติเนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า นะครับ ทุกครั้งที่ ulti ฟาดเข้าไปเนี่ยจะลดไป สาม หน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สอง จะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สาม จะเพิ่ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ damage ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของ Acheron และแน่นอนนะครับ Acheron เนี่ยยังมี trait นะครับที่ทำให้ผนึกสีชาติแรงขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ส่วนใหญ่ของ Acheron อยู่ที่ ultimate นะครับผมตัวของ Acheron น่ะจะทำ damage แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ Acheron เนี่ยพอกด ulti ปุ๊บครับสามารถกด ulti ซ้ำได้อีกสามครั้ง และครั้งสุดท้ายที่เป็นฮิตที่สี่เนี่ยมันจะออกเอง นะครับ สมมุติว่าครั้งแรกแรง ห้าหมื่น นะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นแสนทันทีนะครับ ครั้งต่อไปก็จะแรงขึ้นอีก และครั้งที่สี่จะแรงที่สุด นี่คือความสามารถของ Acheron นะครับ ตัวของ Acheron น่ะ damage หลักอยู่ที่ ulti หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill ต่อสู้และโจมตีปกติไม่ใช่ว่าไม่มี damage มี damage นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเอาไว้เก็บฝันมาลายและผนึกสีชาตินะครับ ตัวของ Acheron เนี่ย จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ตรงที่ตัวคูณ damage ของ ultimate เนี่ยน้อยมากนะครับ ถามว่าน้อยขนาดไหน แอดพูดตรงๆว่ามันคือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ ทีนี้เริ่มสงสัยเลยใช่ไหมเอ้ยพี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอง แล้วมันจะแรงได้ยังไงนะครับ ตัวของ Acheron ครับผม ถ้าคุณใส่ตัวผาดลบล้างเข้าไปนะครับ มันจะสามารถแก้เรื่องตรงนี้ได้นะครับ นี่คือข้อจำกัดของ Acheron ครับผม trait เม็ดนี้ครับผม The Abyss นะครับ เลื่อนขั้นระดับที่สี่นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Acheron เนี่ย ถ้าไม่สามารถเลื่อนขั้นระดับที่สี่ได้ หรือว่าไม่ถึงเลเวลห้าสิบ นะครับ ยังไม่ สี่สิบทำห้าสิบอะทุกคน ตัวของ Acheron น่ะจะไม่มี damage เลย อันนี้พูด อันนี้พูดตรงๆก่อนเลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าไม่เลเวล สี่สิบทำห้าสิบอะตัวของ Acheron จะไม่มี damage เลย และคุณจะเป็นจะต้องอัพ trait ที่มีชื่อว่า The Abyss ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นตัวของ Acheron จะตีเบามากๆนะครับ trait เม็ดนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับการโจมตีของ Acheron ทั้งหมดครับ มันบอกว่าเมื่อในทีมของเราครับมีผาดลบล้างที่ไม่นับ Acheron หนึ่งตัวหรือสองตัวเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับโจมตีปกติ skill ต่อสู้และท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นครับ ถามว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นเท่าไหร่ ใส่หนึ่งตัวเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใส่ไปสองตัวก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าไม่ตายเนี่ยจะมี base อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ แอดไม่แน่ใจว่ามันคูณท้ายหรือคูณ base ตรงนี้สำคัญมากในการที่ทำให้ตัวของ Acheron มี damage ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Acheron บังคับอย่างน้อยคุณจะต้องใส่ตัวลบล้างเข้าไปหนึ่งตัวไม่นับ Acheron นะครับ ซึ่งตัวของ Acheron จากที่แอดอ่าน skill มาเมื่อกี้คุณน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นตัวละครสาย critical นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เล่นกับ Acheron และเป็นลบล้างที่เก่งๆเลยจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับหนึ่งก็คือเปล่านะครับผม ตัวของเปล่าเนี่ยเป็นตัวสี่ดาว ซึ่งเห็นว่าหลายๆคนต้องมีนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งเปล่าที่ใส่ไลโคลูก้าเนี่ยก็สามารถแปะสถานะ debuff ได้ทุก turn แล้วนะครับ ก็ทำให้ Acheron เนี่ยเก็บ stack ฝันมาลายได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วตัวของเปล่าเนี่ยยังลด def ได้เยอะมากๆนะครับอ่าอันเนี้ยเหมาะสุดๆ สอง ซินเวอร์วูฟนะครับซินเวอร์วูฟเนี่ยมัน debuff ได้เยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่ง Acheron ไม่มีทางแพ้ monster ที่เป็นประเภทลูกน้องเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซินเวอร์วูฟถึงจะ debuff ตัวเดียวครับ แต่ debuff หนักๆไว้ที่บอสเลย รับรองว่าบอสยิงไม่อยู่แน่นอนครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซินเวอร์วูฟเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นข้อดีเหมือนกัน แถมอีกอย่างนึงเปลี่ยนธาตุได้ด้วยนะทุกคน ถึง Acheron มันจะตีไม่สนธาตุก็เถอะนะครับ และอีกตัวหนึ่งคือ Black Swan นะครับ อ่า Black Swan เนี่ยแปะสถานะศักดิ์สิทธิ์ทุก turn อยู่แล้ว แสดงว่าตัวของ Acheron เนี่ยจะได้ stat ได้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าลด def แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับเปล่านะครับ เปล่าเนี่ยลด สี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวลบล้างนะครับที่ buff Acheron จริงแนะนำสามตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีไม่พอคุณขาดตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับ เอ่ออีกตัวหนึ่งที่แอดมองว่าพอจะไป กันได้นะครับ ก็ กุ้ยหนานเฟยนะครับ อันนี้ไว้ลดต้านทงต้านทานอะไรได้นะครับ แต่จริงๆแล้ว Acheron ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อันนี้บอกตรงๆนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ Acheron ต้องการจริงๆนะครับ ตัวของ Acheron นะแอดบอกเลยว่า trait ส่วนใหญ่แล้วบวกแต่ Attack ไม่ก็ damage ไฟฟ้า ไม่ก็ crit damage นะครับ บวกประมาณเท่านี้เลยทุกคน ทีนี้นะครับเรามาคุยกันที่ Eidolon กันนิดนึงนะครับ Eidolon หนึ่งเนี่ยแอดพูดตรงๆนะว่าเป็น Eidolon ที่ควรจะเปิด เพราะว่ามันจะทำให้คุณ build stat ได้ง่ายนะครับ Eidolon หนึ่งบอกว่าอะไร เมื่อคุณสร้าง damage นะครับแก่ศัตรูที่ติด debuff นะครับผม อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Acheron ทำ debuff ทุก turn นะครับ คุณอย่าลืมว่า Acheron เนี่ยแปะ ผลึกสีชาติ ผลึกสีชาตินับเป็น debuff นะทุกคน อ่า ผลึกสีชาตินับเป็น debuff แปะทุก turn แสดงว่า Acheron ทำ ทำ debuff ทุก turn ครับ แสดงว่าจะมีอัตรา cri สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานั่นเอง การที่คุณได้อัตรา cri ขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันทำให้คุณ build stat ได้ง่ายครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันใน part ของ build stat และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ Eidolon สอง Eidolon สอง บอกว่าไอ้ passive The Abyss ที่แอดพูดมาเมื่อกี้ที่คุณจะเป็นจะต้องใส่ตัวลบล้างสองตัวเพื่อให้มันแรงที่สุดเนี่ย มันจะลดเหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น และเมื่อเริ่มต้น turn ของตัวเองเนี่ย Acheron จะได้รับฝันมลายหนึ่งหน่วยทันที เพิ่มผลึกสีชาติให้กับศัตรูหนึ่งตัวทันที มันทำให้ Acheron ulti เต็มไวมากนะครับ ซึ่ง damage อยู่ที่ ulti อยู่แล้ว นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย อี หนึ่งและ อี สอง คุณไปถึง E ไหนได้ แอดแนะนำไปตรงนั้นก่อน มัน build stat ได้ง่ายมาก light cone ประจำตัวของ Acheron เนี่ยจำเป็นไหมนะครับ เราไปดูความสามารถ light cone ประจำตัวของ Acheron ก่อนนะครับ light cone ประจำตัวของ Acheron เนี่ยมันบอกว่า critical damage ของผู้สวมใส่เนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แค่คุณใส่นะ อ่า แล้วก็หลังจากที่ผู้สวมใส่เนี่ยโจมตีโดนศัตรูเป้าหมายครับ จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะฟองที่ว่างเปล่า มันใช้คำว่ามีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ มันมีโอกาสที่จะเกิดสถานะต้านทานได้ อาจจะเอาตัวลดต้านทานเข้าไปอย่างพวกกุ้ยหนานเฟยอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเปล่าก็ได้ที่จะเพิ่มอัตราการสร้างฐานะให้ทีมอยู่แล้วนะครับ ฟองที่ว่างเปล่าเนี่ยจะทำให้เราทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่า damage นั้นเป็น damage จากท่าไม้ตายครับจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ามันคือ damage สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัว Light Cone ประจำตัวของ Acheron เนี่ยแรงที่สุดในบรรดา Light Cone ทั้งหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอ่ะคุณใช้ Good Night and Sleep Well ได้เลยนะครับ คุณดูในแถบชุมชนได้ซ้อนห้าเนี่ย damage มันยังขนาดนั้นเลยนะครับ และนั่นคือการใส่เปล่าไปลด def แค่ตัวเดียว นะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้คุณไม่มีประจำตัว คุณก็สามารถใส่ Good Night and Sleep Well ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Good Night and Sleep Well ขัดห้าเนี่ย damage มันอาจจะตกลงไปเยอะหน่อยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Good Night and Sleep Well ซ้อนห้านะครับ damage เนี่ยจะห่างกับประจำตัวที่เป็นซ้อนหนึ่งเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีแค่ Good Night and Sleep Well ซ้อนหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Good Night and Sleep Well ซ้อนห้าเนี่ย damage จะห่างกันที่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น นะครับอ่ะอันนี้คุณตัดสินใจเอาดูว่าคุณอยากได้ damage ตรงไหน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะบิวให้มันง่ายแอดแนะนำไป Eidolon หนึ่งก่อน ตัวของ Acheron เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบวิธีที่คุณจะเล่น คุณมี Eidolon สอง หรือคุณไม่มี Eidolon สอง ถ้าคุณไม่มี Eidolon สองเนี่ยยังไงแล้วปกติคุณจะเป็นจะต้องถือรองเท้า speed นะครับ ตัวของ Acheron เนี่ย speed เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หน่วย ไม่มี trait ที่เพิ่ม speed นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือคุณไปหาเอาเลยครับ คุณบวกอีก ยี่สิบห้า จากรองเท้า speed ทองก็พอก็คือจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ทีเนี้ยคุณก็ไปหาเพิ่มเลยครับ อีก เก้า หน่วยให้ให้มันกลายเป็น speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที่เหลือคุณไปหา crit rate crit damage attack ได้เลย นะครับ นี่คือตัวของ Acheron ทีเนี้ย ไอ้พูดอย่างหนึ่งนะครับเซตที่ดีที่สุดของ Acheron เนี่ยคือเซต debuff นะครับผมเซตอันนี้เนี่ยมันบอกว่าถ้าคุณใส่ สอง ชิ้นครับ จะสร้าง damage แก่ศัตรูที่ติดสถานะ debuff เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ Acheron ได้ใช้อยู่แล้วเพราะไปทุก turn นะ และถ้าคุณใส่ สี่ ชิ้นครับ อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ครับ และ damage critical จะเพิ่มขึ้นอีก แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ debuff ถ้ามี สอง debuff ได้ แปด ถ้ามี สาม debuff ได้ สิบสอง อ่ะ ประมาณนี้นึกออกปะซึ่ง Acheron อ่ะมันทำได้เกินอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้สวมใส่เนี่ยทำสถานะ debuff ใส่ศัตรูนะ เอฟเฟกข้างบนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จาก Critical Rate สี่เปอร์เนี่ยจะกลายเป็น แปด นะครับ จาก Critical Damage สิบสองเปอร์เนี่ยจะกลายเป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ คุณนึกออกปะอ่า นี่คือเซตที่ดีที่สุดของ Acheron ครับ ส่วนประดับเนี่ย ได้ สอง เซต นะครับ ถ้าคุณจะฟาร์มตอนนี้เลย เซตโลกหก Inert นะครับทำให้อัตรา critical ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ครับ และเมื่ออัตรา critical ปัจจุบันของผู้สวมใส่มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย damage ท่าไม้ตายและการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ damage หลักๆ อยู่ที่ท่าไม้ตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยได้ใช้ นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำ speed สูงมากเลยนะครับ ไปถือเป็นโลกแปดก็ได้นะครับ แต่เชียร์ว่า inert เถอะนะครับ เพราะ Acheron น่ะต้องหา cri rate นะครับ อันนี้แอดพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นเซตของ patch สองจุดหนึ่ง นะครับ หรือก็คือประดับโลก เก้าได้แหละทำให้ Attack ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อเข้าการต่อสู้ครับ หากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมี path เดียวกับผู้สวมใส่ หนึ่ง คนนะครับ อัตรา critical ของผู้สวมใส่จะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า มันให้ cri rate สิบสอง เปอร์กับ Attack สิบสอง เปอร์แบบง่ายๆอ่ะขอแค่ใส่ path เดียวกันไป สอง ตัว หรือก็คือ Acheron เนี่ยมันเป็นลบล้าง แล้วใส่ลบล้างไปเพิ่มอีก หนึ่ง ตัว ซึ่งแน่นอนว่า Acheron ต้องการลบล้างเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง ตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุ้มมาก ประดับเซตนี้คุณจะรอฟาร์มใน patch สองจุดหนึ่ง ก็ได้ แต่ด้วยความที่ sub stat มันอาจจะแย่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟาร์มรอไว้ก่อน ก็ไปฟาร์มเป็นโลกหกนะครับ อันนี้แอดแนะนำไว้ประมาณนี้ละกัน เอาล่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปที่รายละเอียดขั้นต่อไปนะครับ เรามาดูก่อนว่า Acheron เนี่ยใช้ของอัพอะไรบ้าง หนึ่งก็คือของเลื่อนขั้นตัวละครครับ จะเป็นอันนี้นะครับ อ่า จะเป็นอันนี้ คุณดูไว้นะ แล้วคุณไปหาดูนะครับ อ่า แล้วต่อไปนะครับ ของเลื่อนขั้น trait ครับผม หรือก็คืออันนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เลยนะครับ ทุกคน ขยะที่ตัวของ Acheron ใช้นะครับผม จะเป็นอันนี้ ไปสะสมเอานะ อืม ประมาณนี้ละกัน ทำไม Acheron ต้องทำ cri rate ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วเนี่ยที่แอดแนะนำเราเนี่ยจะเป็นจะต้องใส่ประดับโลกเก้า ซึ่งให้ cri rate สิบสอง เปอร์ถูกปะ relic สี่ชิ้นของเซต debuff ซึ่งจะให้ cri rate อีก แปด เปอร์ ตรงเนี้ยจะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำ critical rate เบื้องต้นนะครับ หรือว่า critical rate ก่อนที่คุณจะเข้าการต่อสู้นี่อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บวกกับเซตเอฟเฟกต์ประดับ สอง ชิ้นนี้เนี่ย มันจะกลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่า แล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันพอเหรอ จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่พอ แอดเผื่อในกรณีที่คุณมีตัว buff ตัวอื่น อย่างเช่น คุณเอาไปเล่นกับฟูสวนนะครับผม ฟูสวนเนี่ย buff cri rate อีก สิบสอง เปอร์นะครับ อันนี้จาก หกสิบห้า เมื่อกี้มันจะกลายเป็น เจ็ดสิบเจ็ด แล้วไงทุกคน อ่า หรือว่าคุณอาจจะเอาไปเล่นกับสปาร์เคิลนะครับ ที่มีประจำตัว คุณก็ buff อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบห้า แล้ว อันนี้มันอยู่ที่คุณจะบิวว่าคุณเอาไปเล่นกับตัวอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัว buff cri rate เลยเนี่ย คุณอาจจะ อ่า เอาพื้นฐานไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อันนี้ในกรณี อี ศูนย์ ที่คุณไม่มี อี หนึ่ง นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี อี หนึ่ง เนี่ย ด้วยความที่ Acheron เนี่ยมันบวก E มันบวก cri rate อยู่แล้วที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณสามารถลดได้เลยนะครับ อ่า คุณลองไปคำนวณดูแล้วกัน เมื่อกี้แอดบอกไปแล้วนะว่ามันเพิ่มอะไรตรงไหนอะไรบ้างนะครับ เพราะนั้นคุณลองไปคำนวณดูแล้วกัน ทีนี้เรามาคุยกันที่ Acheron ถ้าคุณมี อี สอง นะครับผม ถ้าคุณมี อี สอง เนี่ยแอดจะไม่พูดถึงเรื่องของใส่อะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พวก cri rate cri อะไรเนี่ย มันจบไปตั้งแต่คุณมี อี หนึ่ง หรือคุณไม่มี อี หนึ่ง แล้วนะครับผม อ่า อี สอง เนี่ย จะเป็น E ที่ของเปลี่ยนชิ้นเดียวนะครับ นั่นคือรองเท้า รองเท้าเนี่ย จากที่เมื่อกี้เราใส่ speed ถูกปะ เราจะไม่ใส่ speed ครับ เราจะไปใส่ Attack เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ speed คุณนึกออกปะ อ่าถ้าเกิดว่าคุณมี อี สอง เนี่ย ด้วยความที่มันใส่ลบล้างไปแค่หนึ่งตัว จะทำให้ damage ของ Acheron น่ะสูงสุดทันทีนะครับ แค่คุณใส่ลบล้างหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งตัวเนี่ยคุณสามารถใส่ประสานที่ดึง action ได้นะครับ อย่างเช่นโบเนียหรือสปาร์เคิล นะครับผม หรือจะเป็นตัว buff speed อื่นก็ได้ที่มา buff speed แทนโดยที่ Acheron น่ะไม่ต้องไปทำรองเท้า speed นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดให้ดีเลยมันคือดึง action ไปเลยดีกว่า อย่างเช่นสปาร์เคิลหรือโบเนียโบเนียก็ใช้ได้นะครับ คุณอย่าลืมว่าพอดึงมาปึ้งกดท่าไม่ตายปุ๊บท่าไม่ตายมันเป็น action พิเศษครับ buff โบเนียมันอยู่ ครบนึกออกปะอ่า buff โบเนียมันอยู่ครบเลยนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้พูดอย่างนี้ Acheron เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนเก็บ stack ให้เนี่ย action หนึ่ง ได้หนึ่ง stack นะครับแต่ถ้า Acheron เก็บเองเนี่ย action หนึ่งได้สอง stack เพราะนั้นเนี่ยตามปกติแล้ว Acheron อยากอยากจะเก็บเองสุดๆนะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่มี อี สอง จะสามารถเล่น ทีมที่ใส่ลบล้างหนึ่งตัวแล้วใส่ประสานไปได้ไหมนะครับ อันนี้บอกตรงๆว่าเดี๋ยวรอตัวมันมาก่อนแล้วเราค่อยไป test กันนะครับว่าเป็นยังไง แน่นอนว่าแอดอ่ะ ตั้งใจจะเปิดไปถึง อี สอง นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า damage เนี่ยมันห่างกันเยอะไหมสำหรับคนที่ใส่สองลบล้างและใส่รองเท้า speed อันนี้สำหรับกรณี อี ศูนย์ และก็ อี หนึ่ง นะครับ และก็ test อีกแบบหนึ่งก็คือใส่หนึ่งประสานใส่หนึ่งลบล้างนะครับเปลี่ยนเป็นรองเท้า Attack อ่าแล้วก็ไปดึงเอานะครับดูว่า damage มันพอกันไหมถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้ว damage มันพอๆกัน ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะไป อี สอง อยู่แล้วแอดมองว่า คุณทำรองเท้า Attack เลย แต่ตรงนั้นมันต้องรอ test ก่อน นะครับโอเคครับผมก็วันนี้นะครับ รายละเอียดทั้งหมดของ Acheron จบลงแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยครับแล้วก็ใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับไปเติมกันได้เลยที่ตุนมากระพอยนะครับผมฝากสปอนเซอร์เราด้วยกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ ไอ ดี ดองโลนะครับไปสุ่ม Acheron นะครับฝากตุ้มตามช็อปของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายทุกคน